สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะ ก็มาตามสัญญานะคะสิบวิธีทำเงินออนไลน์ด้วยเงินลงทุนศูนย์บาท ซึ่งวันนี้เป็นการทำเงินด้วย RedBubble POD หรือว่า Print on Demand เกิดคุณพลาดวิดีโอที่ พูดถึง การทำมินิคอร์สนี้ก็คือเพื่อเป็นการขอบคุณ ที่ ทุกๆคนได้ติดตามแล้วก็อุดหนุนคอร์สออนไลน์ค่ะทำเงินถึง สอง ล้านบาท ภายใน สิบห้า เดือน อันนี้เป็นกำไรก็หลังหักค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตแล้ว ก็เพื่อเป็นการขอบคุณก็ทำมินิคอร์สค่ะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของมินิคอร์ส ทีต้องขอบอกก่อนว่า ถ้าอัปโหลดวิดีโออาจจะไม่เรียงกันนะคะว่า ครั้งนี้เป็นวิดีโอ ของมินิคอร์สนี้แล้วก็วิดีโอคลิปต่อไปอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอื่นค่ะ แต่ว่าจะทำ playlist ไว้ให้ก็จะได้ ดูง่ายๆ แล้วก็หัวข้อที่สอน สิบ หัวข้อเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันธุรกิจแรกก็คือ print on demand หรือว่า POD อันนี้จะเน้นไปเรื่องของ RedBubble มากกว่า แล้วก็จะพูดถึงเว็บไซต์อื่นด้วยนะคะ ทีนี้ print on demand POD คืออะไรก็เป็น business model ก็ครั้งแรก ครั้งแรกเลย step แรกเลยก็คือ ไปที่ print on demand page แล้วค่ะ แล้วก็ create a profile แล้วก็เลือก product ที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ create logo ก็เลือกอราคา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แชร์ก็คือเป็นการสร้าง ตลาดฐานลูกค้าของคุณที่โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter หรือว่าที่ YouTube หรือว่าจะเป็นที่ Pinterest ส่วนใหญ่เนี่ยที่ใช้การโฆษณาการตลาดฟรีก็จะใช้ Pinterest เพราะว่าจะแชร์รูปได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็ เกิดว่าคุณสนใจจะอ่านบทความเต็มๆ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะเหมือนกันนะคะ อันนี้อันที่สองที่รูปที่มาจากอีกเว็บไซต์หนึ่ง นี้ก็มีข้อดีข้อเสียของ POD เหมือนกัน ข้อดีก็คือ เริ่มธุรกิจนี้ได้ง่ายนะคะ ด้วยเงินลงทุนศูนย์บาท ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องเสียค่าฝากขาย แล้วก็ นี้จริงๆ ไม่ต้องมีสต็อกสินค้านะคะพอลูกค้าสั่งสินค้าปุ๊บ บริษัทที่ผลิตอย่างในที่นี้สมมติว่าเป็น RedBubble เนี่ยเขาก็จะผลิตสินค้าแล้วก็ส่งสินค้าให้ลูกค้า ก็คือเนี่ยค่ะเราไม่ต้อง hands off fulfillment ก็คือเราไม่ต้องปวดหัวเรื่องของการสต็อกสินค้าของการส่งสินค้าให้ลูกค้า เพราะว่าบริษัทที่เขารับผลิตสินค้าจะเป็นคนทำให้ สรุปง่ายๆก็คือหน้าที่ของเราก็คืออัปโหลดดีไซน์นั่นเอง ก็คือทำให้มีอิสระในการเลือกว่าคุณจะทำสินค้าไหนออกแบบไหน เพราะว่าเลือกขายสินค้าได้นะคะ แล้วก็ ข้อเสียก็ low profit margins อันนี้ที่ RedBubble เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเปิดบัญชีแล้วก็ให้เข้าไป เปลี่ยนแปลงตรง profit margins เนี่ยค่ะ เพราะว่าในคอร์สที่ในคอร์สของ POD ของมีมีสอนด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็เราไม่มีไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้ อันนี้แนะนำให้เลือกบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างเช่น RedBubble ก็เนี่ยค่ะคนใช้เยอะ แล้วก็ limited data อันนี้คงจะหมายถึงว่า อา อาจจะไม่มีก็คือพวก analytics พวกเกี่ยวกับข้อมูลลูกค้า ทีนี้ RedBubble มีนะคะ ว่าใช้ได้เลยทีเดียว ก็ก็บอกว่าอันนี้ก็ limit ก็คือสินค้าที่อาจจะมีจำกัดที่ RedBubble มี แปดสิบ ชนิดด้วยกันนะคะ แล้วก็นี้ค่ะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อเสียงเรื่องของ POD มี RedBubble Cesar Spreadshirt Society หก หรือแม้แต่ Etsy POD อันนี้เคยทำอยู่เคยทำเล่นๆนะคะ ไม่คิดว่าจะขายได้ก็ขายได้ ทีนี้ตอนที่ ขายได้ที่ Etsy เนี่ยก็ไปสั่งสินค้าที่ Qoo เท็น นะคะ อันนี้จะเชื่อมต่อกับ Etsy ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ กรอกสมมุติว่าลูกค้าสั่งซื้อสินค้ามาทาง Etsy เนี่ย เราก็ไปที่ Qoo เท็น แล้วก็กรอกข้อมูลลูกค้ากรอกสินค้า ที่เลือกสินค้าที่เราต้องการจะจะส่งก็คือเป็นสินค้าที่ลูกค้าสั่งมาแล้วก็ไป ที่เว็บไซต์นี้ก็เลือกสินค้าแล้วก็ ใส่ข้อมูลลูกค้าส่งสินค้าลูกค้า อย่างที่บอก RedBubble มีสินค้า แปดสิบ ชนิด ถ้าเฉพาะเว็บไซต์นี้เว็บไซต์เดียว แปดสิบ ชนิด ถ้าเกิดว่าคุณอัปโหลดอีก สี่ห้า เว็บไซต์เนี่ยก็เป็น มากกว่า ร้อย ชนิดแน่นอนนะคะ ทีนี้มี case study สอง case study ด้วยกันก็ case study แรกเป็นเด็กวัยรุ่นค่ะผู้หญิง คนนี้เขาเก่งการวาดรูปนะคะอัปโหลดสินค้าที่ RedBubble สี่ ชิ้นด้วยกันก็วาดเองค่ะ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาขายที่นี่หลังจากที่เขาอัปโหลดไปแล้วที่เขาขายได้แล้วคืออัปโหลดไปแค่ สิบสี่ วันก็ขายชิ้นแรกได้ทันทีค่ะ ทีนี้เด็กคนนี้เขาพอดี iMac เขาเสียค่ะ ก็ยัง อ่า ก็เมย์ค่ะ ยังไม่มีเวลาซ่อมให้ เขาก็ใช้ iPad Pro ก็อัปโหลดของเขาไปวาดรูปเสร็จก็อัปโหลดใช้ iPad Pro อัปโหลดไฟล์ นี่ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ถ้าเกิดว่าคุณมีแท็บเล็ตใช้ได้นะคะ slash tablet ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็ สิบสี่ วันขายได้ทันที สิบสี่ วัน ขายได้ทันทีเลย อันนี้ไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรเลยนะคะ คือแค่อัปโหลดไม่ได้แชร์รูปที่ Pinterest ด้วยซ้ำก็เด็กเขาก็ทำเล่นๆไป ก็ไม่คิดว่าจะขายได้ก็ขายได้ แล้วก็คนที่ซื้อเขาก็ทิ้งโน้ตไว้ให้น่ารักมาก เขาบอกว่าวาดได้สวยมาก ขอให้ทำต่อไปประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ที่เด็กคนนี้ที่เขาทำผิดพลาดก็อย่างที่บอกว่าไม่ไม่รู้ว่าเขาอัปโหลดขายสินค้าที่เว็บไซต์นี้ค่ะ ก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรก็ไม่ได้ใส่ tag นะคะ tag หรือ keywords ที่ RedBubble เรียกว่า tag ซึ่งก็คือ keyword นี่ใส่ได้ให้ครบทั้ง ห้าสิบ keywords เลย แล้วก็ก็ต้องหา keyword เองอะค่ะ เกิดสนใจในคอร์สมีสอนนะคะหรือว่าจะทำเองก็ได้ แล้วก็ เอส อี โอ ธุรกิจออนไลน์จำเป็นมากค่ะ ทำอย่างไรทำให้สินค้าปรากฏผลที่หน้าแรก โดยเฉพาะที่ Google แล้วก็ RedBubble ถ้าปรากฏผลที่ RedBubble ก็โอกาสขายได้ก็มีมาก แต่ถ้าปรากฏผลหน้าแรกๆ ก็คือ top หนึ่งถึงห้า เวลาลูกค้าเขาค้นหาสมมติเขาค้นหาคำว่า mask สำหรับเด็กก็คือที่ปิดหน้านั่นเอง หน้ากากปิดหน้า สมมติว่าปรากฏผลที่ Google ด้วย โอกาสขายได้ก็จะมีมาก ทีนี้เวลาอย่างที่บอกเวลาเปิดร้านกับ RedBubble เนี่ยเขาก็จะตั้ง profit margins ก็คือกำไรของสินค้าแต่ละชิ้นให้ซึ่งต่ำมาก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าไปแล้วก็แก้ไข profit margins ก็ในคอร์สมีสอน ทีนี้ case study ที่สองนี่เป็นของตัวเองอะค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเลือกเอาสินค้าขายดีจาก เค ดี พี ค่ะ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ทำสินค้า POD ที่ Etsy นะคะ อันนี้ก็ทำเล่นๆ ก็ขายได้ค่ะ อันนี้ขายได้โดยไม่ได้โฆษณา อันนี้รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิด pin รูปที่ Pinterest ก็คือสร้างบอร์ดเกี่ยวกับตลาดนั้นนะคะ แล้วก็ pin รูปนั้น เสร็จแล้วก็ไปสั่งสินค้าที่ gluten dot com ที่ที่ขายสินค้าที่ Etsy เสียค่า listing ยี่สิบ เซนต์ค่ะ ยี่สิบ เซนต์ก็ประมาณ หกเจ็ด บาท แล้วก็ขายได้ เก้าสิบ วัน สาม เดือน ทีนี้อย่างที่บอกว่าการตลาดก็ง่ายๆค่ะ Pinterest ต้องสร้างแบรนด์นะคะ ของตัวเอง แล้วก็อาจจะสร้างเพจเกี่ยวกับ Facebook เกี่ยวกับตลาดนั้นๆ ที่คุณทำมี YouTube ของตัวเองเนี่ยค่ะก็โอกาสขายได้ก็จะมีมาก ทีนี้ย้อนกลับไปว่าหางานศิลปะจากไหนก็วาดเองนะคะ ถ้าวาดไม่เป็นก็ซื้อแพ็คระบายสี เพราะว่าแพ็คระบายสีส่วนใหญ่เขาจะสามารถที่จะขายสินค้า POD ได้ ซื้อแพ็คระบายสีเราจะคุณจะระบายสีโดยใช้ Photoshop เอง หรือว่าซื้อแบบที่เขาระบายสีมาให้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็น โอ ที โอ One Time Offer หรือว่ารูปจาก Public Domain อย่างตรงนี้มีคอร์สสอนนะคะเป็น Public Domain พี ดี Blueprints ขายสินค้า Public Print on Demand โดยการใช้ Public Domain ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการใช้สินรูปจาก Public Domain จะใช้รูปที่วาดเองก็ได้ Public Domain คืออะไรก็เข้ามาอ่านได้นะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ สรุปก็คือเป็นรูปที่สามารถที่จะใช้ได้โดยไม่ผิดกฎหมายนั่นเอง ทีนี้ลองเข้าไปดูสินค้าที่ RedBubble กันบ้าง อันนี้เป็นเสื้อยืดขายดีอันดับหนึ่งที่ RedBubble เป็นเป็นของผู้ชายนะคะ แล้วก็หมวดหมู่ของผู้ชายเสื้อยืดเนี่ย แล้วก็ทีนี้ข้างล่างเนี่ย เห็นไหมที่บอกว่า view view this design on seventy-eight product plus นี่ก็คือให้ดูสินค้าอื่นๆ ก็คือเป็นลายเดียว ดีไซน์เดียว แล้วก็ขายได้เยอะมากเห็นไหมคะ มีสินค้า แปดสิบ กว่าชนิด อย่างที่บอกว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าจะขายสินค้าประเภทไหนบ้างนะคะ พวก leggings ก็มีนะคะ แล้วก็ ไปของเด็กก็มีเห็นไหมคะ Kids Ma อ่า Kids Mask ก็คือเป็นหน้ากากของเด็ก ได้ข่าวว่าขายดีนะคะช่วงนี้ แล้วก็ Laptop Skin มีหมดนะคะ Phone Cases Laptop Sleeve Art Print Canvas Print Framed Print มีหมด แล้วก็เป็นแก้วน้ำก็มีนะคะ แล้วก็เป็นที่รองแก้ว เป็นปลอกหมอนอิง Apron Jigsaw Puzzle ก็มีนะคะ เห็นไหม Spiral Notebook อย่างที่บอกว่าให้เลือกดีไซน์ที่คุณขายดีที่ เค ดี พี เกิดว่าคุณทำธุรกิจ เค ดี พี อยู่ก็เลือกมาขาย Spiral Notebook แล้วว่ามี Hard Cover นะคะ แสดงว่าคนนี้เขาอ๋อเนี่ย ตรงนี้เป็นปกแข็ง เป็น Postcard ก็มีสมุดปกแบบลวดก็มี มีเยอะมากนะคะ มีถุงเท้า มี teen mask อันนี้เป็นน่าจะเป็นของผู้ใหญ่ แล้วก็สติกเกอร์นี่สิจะขายสติกเกอร์ได้เพราะราคาถูก ก็เข้าไปดูกันว่ามีหมวดหมู่อะไรบ้างนะคะ มีเยอะมากนะคะ แปดสิบ ชนิด มีมาสติกเกอร์ T-shirts posters wall art clothing phone cases มี home and living ก็พวกปลอกหมอนอิง ผ้าคลุม ปลอกผ้านวม ผ้าคลุมเตียง ถ้าถ้าถ้าจะทำจำไม่ผิดก็ลองเข้าไปดูค่ะของเด็กมีนะคะ มีพวก stationery ก็มี มีเยอะมาก ถ้าสนใจก็เข้ามาดู อันนี้ก็จะไม่อยากให้วิดีโอคลิปนี้ยาวเกินไปก็เนี่ยค่ะ ก็ให้ดูคร่าวๆ นาฬิกาก็มีนะคะ แบบนี้ก็มี throw blankets มีผ้าห่มก็มี ทีนี้เป็น stationery ใช่ไหมคะมี greeting cards มี notebooks มี hardcover ด้วย เป็น spiral แบบลวด postcards มีนะคะ ที่ใส่ดินสอก็มีค่ะ ก็ถ้าสนใจเข้ามาดูนะคะ สินค้าเยอะมาก แล้วก็เวลาเข้ามาดูเนี่ย สมมติว่าเราไปดูที่ปลอกหมอนอิงอ่า ปลอกหมอนอิง ตรงนี้แล้วเข้าไปดูตรงนี้ค่ะตรงฟิลเตอร์เนี่ย best เลือก best seller ที่ best selling ที่ขายดีที่สุด ก็จะเป็นตรงนี้นะคะนี้ที่ขายดีที่สุดก็เป็นรูป รูปอย่างที่บอกว่าคุณใช้สินค้าเอารูปจาก Public Domain มาทำพวกนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ราคาแพงนะแพง เพราะว่าเป็นอ่าเป็น floor pillows อ๋อก็ไม่ใช่แค่ปลอกหมอนก็คือเป็นหมอนที่ใช้บนพื้นที่นั่งบนพื้นนั่นเองก็ หกสิบแปด เหรียญออสเตรเลีย ก็ประมาณจูซูประมาณพันห้านะคะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้ นี่ stationery ดูไปแล้วอย่างที่บอกว่าสนใจทำสินค้า POD Public อ่า Print on Demand ก็เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นรูปจาก Public Domain นะคะ เพราะว่าอันนี้สอนครบนะคะสำหรับการขายที่ RedBubble ทำยังไง การกรอกโปรไฟล์ การการรับเงิน แล้วก็ เปลี่ยน markup ก็คือ profit margins นั่นเอง หารูปเป็นเทคได้ไหนกัน หาตลาด แล้วก็ เอส อี โอ ก็สอนนะคะ มีสอนครบ ก็สอนการหา keyword ด้วยการใส่ keyword ยังไง เนี่ยค่ะ การหา tag หา keyword ระดับมืออาชีพทำไง ก็สนใจเข้ามาดูเพราะมีวิดีโอที่ดูฟรีได้นะคะวิดีโอ สาม คลิปแรกที่เขียนว่า preview ก็กดคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็อธิบายว่าสินค้า print on demand คืออะไร แล้วก็พาทัวร์เว็บไซต์ ก็มีเข้าไปดูได้นะคะ ก็ฟรีแล้วถ้าสนใจลิงก์จะอยู่ใน description ด้านล่างค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็น Mini-Courses สิบวิธีทำเงินออนไลน์ด้วยเงินลงทุนศูนย์บาท ก็วันนี้เป็นคลิปแรกค่ะ Print on Demand ขายสินค้า POD ที่ RedBubble ก็ยังบอกว่าหัวข้อที่สอนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ว่าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอเคล็ดลับการทำเงินออนไลน์ดีๆ โดยไม่ต้องอมีเงินลงทุนเลย ก็อย่าลืมกด subscribe ตรงปุ่มสีแดงๆ ด้านล่างวิดีโอคลิปนี้นะคะ เวลาที่เมย์อัปโหลดวิดีโอคลิปใหม่เนี่ย ทาง YouTube เนี่ยเขาก็จะส่ง notification แจ้งเตือนว่าอ๋อมีวิดีโอคลิปใหม่ขึ้นมาแล้วนะ ถ้าสนใจยังไงก็เนี่ยค่ะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้คอร์สที่มีอยู่ แล้วก็เป็นเว็บไซต์เนี่ยค่ะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description นะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ